สวัสดีครับคุณอั๋นครับ วันนี้คุณอั๋นมีโปรเจกต์ใหม่ที่จะต้องทำเป็นชุดมิสแกรนด์ขอนแก่น มีโจทย์มาว่าเป็นหัวงูจงอางอยู่บนหัวของตัวนางแบบใช่ไหมแล้วก็มีแผงคอมีเกาะไหล่มีหัวงูจงอางที่แขน แล้วก็ไม่รู้เลยว่าจะทำออกมาหน้าตาประมาณไหน เพราะว่าเขามีแบบดีไซน์มาให้รูปหน้าตรงรูปเดียว เราอาจจะปรับเพิ่มนิดๆหน่อยๆ ตอนนี้ก็คือกำลังเก็บ reference ของงูจงอางให้ได้เยอะๆก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีว่าทำออกมาแล้วมันจะหน้าตาประมาณไหน ได้ไหมคิดว่าได้อยู่นะโหอย่างเท่แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเติมมิติตรงตาเพิ่มอีกไหมเป็นงูเลยมันจะน่ากลัวเกินไปไหม ได้หัวงูมาละแต่ว่ายังคิดไม่ออกว่าจะทำให้เวลามันวางอยู่บนหัวใช่ไหมแล้วมันจะมีแม่เบี้ยแผ่ออกมาข้างๆมันจะมาเชื่อมกับตรงคอแล้วก็จะมีเกาะไหล่ใช่ไหมยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงให้มันขยับได้และดูเหมือนแบบเป็นชิ้นเดียวกันอยู่ยังคิดไม่ออกไม่รู้ว่าจะทำแยกหรือว่าจะทำเป็นชิ้นเดียวกันและขยับได้จริงๆไหมแต่ว่าวันนี้ว่าจะพอก่อนค่อยมานั่งหาวิธีทำอีกทีนึง ขึ้นวันใหม่แล้วแต่ก็ยังคิดไม่ออกนะถ้ายังไงจะต้องทำแม่เบี้ยข้างหลังนี้ใช่ไหมแล้วมันจะมาเชื่อมกับเกาะไหล่เดี๋ยวทำเกาะไหล่ก่อนดีกว่า ตอนนี้คือทำเกาะไหล่แล้วใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวว่าจะเติมข้างหลังช่วงคอขึ้นไปให้มันเชื่อมกับหัวเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีว่าจะเชื่อมแล้วมันจะขยับยังไงขยับได้ไหมไม่รู้ สวัสดีฮะเดี๋ยวจะออกไปซื้อยังไม่รู้ว่าจะใช้อะไรบ้างอาจจะใช้ฟองน้ำเดี๋ยวจะทำแม่เบี้ยนะฮะแต่ยังคิดไม่ออกเลยเดี๋ยวไปดูวัสดุก่อนละกันที่คิดไว้คืออาจจะทำฐานรับตรงติดหลังใช่ไหมเป็นอาจจะเป็นท่อแล้วก็ซื้อตัวข้อต่อกระดูกงูไม่รู้ว่ามันแข็งหรือมันนิ่มหรือมันอะไรขนาดไหนรับน้ำหนักได้ไหมเลยจะไปดูไทยวัสดุมั้งฮะแล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อฟองน้ำมาทำโครงแม่เบี้ยข้างในตรงที่เป็นเกล็ดตามผิวหนังงูนี่อาจจะทำเป็นผนังตัดแปะตัดแปะมั้งไม่รู้เหมือนกันไป ซื้อของ ถึงแล้วนี่มา ไทยวัสดุ ออกมาจากไทยวัสดุแล้วแต่ว่าไม่ได้อะไรที่คิดเอาไว้เลยตอนแรกคิดไว้ว่าจะซื้อเป็นข้อต่อกระดูกงูใช่ไหมที่มันเป็นท่อเอามาทำโครงตรงนี้แต่ว่าอันที่มันเป็นท่อมันไม่มีเจออันที่มันเป็นดอกสว่านมันแข็งมากคิดว่าถ้าเอามาทำปุ๊บคนใส่มันจะหันหัวยากมากก็เลยคิดว่าวัสดุอื่นแทนละกันแต่ว่าได้ท่อแบบนี้มาเป็นท่อพลาสติกนะ ว่าจะเอามาเสริมโครงตรงแม่เบี้ยไปวงเวียนใหญ่กัน ถึงแล้ววงเวียนใหญ่ นี่ร้านโฟมไทย เดี๋ยวเอาท่อนี้ไปทำแกนดีกว่า เดี๋ยวซื้อฟองน้ำ10 มิลไปประกบทำแม่เบี้ย แล้วเดี๋ยวไปเดินดูผนัง ได้ฟองน้ำกับ ท่อโฟมมาละ เดี๋ยวไปดูผนังต่อฮะ อันนี้สวยน่าจะวันนี้ พี่ครับ อันนี้เบอร์8โอเค ได้ผนังแล้ว สีเงินดำว่าจะไปหาตัวตอกผ้า อยากให้มันดูแบบทำเป็นเกล็ดๆแล้วแบบเราจะได้ไม่ต้องมานั่งตัดเอง เดี๋ยวไปเดินดูก่อน ซื้อของเสร็จแล้วนี่ได้ที่ตอกมาแล้ว ตอนแรกคิดว่าจะซื้ออันใหญ่กว่านี้นะ แต่ว่ามันแพงมากเลยนี่500นี่อันแค่นี้500แล้วเดี๋ยวเอาไปตอกแล้วจะทำเป็นเกล็ดยังไง เดี๋ยวเราไปดูอีกทีดีกว่า นี่เอาโฟมที่ซื้อเมื่อวานมา โอเคนะ แข็งแรงแล้วก็ อ่อนด้วย แล้วคนใส่ก็จะได้หันหน้าได้ง่ายๆ ตอนแรกวางแผนไว้ว่าจะเอาไอ้ข้อต่อกระดูกงู คือไปลองจับมาแล้วมันแข็งเป๊กเลย คิดว่าใช้อย่างนี้ดีกว่า แล้วเดี๋ยวทำฟองน้ำปิดท่อพลาสติกนิ่มๆอันนี้ เดี๋ยวเอามาทำแม่เบี้ยด้านข้าง ตอนนี้มีแม่เบี้ยแล้ว นี่แม่เบี้ย แต่คิดว่ามันก็จะขยับหัวได้นิดๆหน่อยๆนะไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าพอทุกชิ้นมันเชื่อมกันมันก็มีแรงดึงนิดหน่อยฮะ ตอนนี้นั่งตอกมา2 ชั่วโมงแล้ว เจ็บมือไปหมดแล้ว ได้เยอะแล้ว แต่ว่าคิดว่าน่าจะยังไม่พอต้อง แผ่นนี้อีกแผ่นหนึ่ง ทำเกล็ดมันเหนื่อยฮะ ก็เลยแวบมาทำงูอันเล็กก่อน เอาไว้ติดมือขวา งู ไหนๆก็แวบทำมือขวาไปแล้วก็เลยมาหุ้มหนังหัวงูต่อเลยครับ อันนี้งู อันนี้งู หัวอันเล็กเราหุ้มแค่สีเงินอย่างเดียวฮะ นั่งติดมาตั้งแต่บ่าย 2ตอนนี้2 ทุ่มแล้วฮะ เกล็ดหมดแล้ว แต่ว่ามันยังไม่พอนะ ด้านหลังมันยังไม่จบ เห็นไหม แล้วก็ ด้านหน้ายังไม่ได้ติดเลย ก็คือผมต้องตอกเกล็ดเพิ่มอีกอย่างเยอะ ติดเกล็ดเสร็จแล้วนี่ อันนี้ด้านหน้านะฮะนี่มีท้องงูด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะหาวิธียึดติดกับตัวนะครับเดี๋ยวจะล็อกตรงรักแร้แล้วก็เดี๋ยวจะมีล็อกที่หัวอย่างนี้ตรงนี้อาจจะล็อกกับใต้คางคนใส่นี่ติดเกล็ดแล้วก็โหจำนวนมหาศาลกว่าที่คิดแล้วก็ เกล็ดออกมาหน้าตาดูดีกว่าที่คาดเอาไว้เยอะเลยนะฮะ แล้วก็เราก็มีหัว งูอันนี้ด้วยเอาไว้ใส่มือขวา เดี๋ยวก็จะทำสีเหมือนกันไอ้ที่เห็นเลอะๆนี่คือเลอะคราบ ปืนกาวนะฮะเดี๋ยวจะเช็ดออก ตอนนี้แยกคอกับไหล่ออกจากกันคือลองใส่แล้วมันขยับยากก็เลยว่าจะติดยึดแค่3จุดแล้วเดี๋ยวติดเกล็ดหลอกให้มันแบบเคลื่อนง่ายๆเอา จากร้องไห้ ตอนนี้ผมทำให้ชิ้นหัวกับชิ้นไหล่อะแยกจากกันได้ด้วย นี่ผมติดก้ามปูไว้3จุดพอติดก้ามปู3จุดอย่างนี้ มันจะทำให้ขยับได้คล่องตัวขึ้นเห็นไหม แล้วก็ถอดใส่ง่ายกว่าเดิมด้วยนะ นี่ก็ทำแยก ตรงไหล่ใส่ก็คือเราก็รัดใต้รักแร้ใช่ไหมแล้วก็มาติดก้ามปูข้างหลัง ตรงหัวก็เหมือนกันพอเรายึด3จุดแล้วใช่ไหมมันจะมีสายคาดคางมันก็จะรัดใต้คางกับรัดหลังหัวแล้วตอนนี้คือแปะเทปบังพ่นไปแล้วฮะเดี๋ยวจะไปพ่นนี่พ่นเกล็ดงูให้มันชัดขึ้นพ่นแค่เฉพาะตรงหัวแหละคิดว่าข้างหลังเล็กๆนี่อาจจะไม่ได้พ่นเพราะว่าผมก็อยากให้มันเป็นสีประมาณนี้ชัดๆ นี่พ่นเสร็จแล้ว ลายเกล็ดงูก็จะชัดขึ้นแล้วฮะ อันนี้ก็เหมือนกันนี่ เห็นไหม ลายเกล็ดงูก็จะชัดขึ้นแล้ว แต่ว่าผมพ่นเฉพาะแค่ตรงหัวนะฮะตรงเกล็ดเล็กๆไม่ได้พ่นเพราะว่าอยากให้มันเป็นสีสว่างชัดๆนี่นะฮะนี่ก็คือทำเสร็จหมดแล้วนะนี่ก็จะมีเกาะไหล่ ข้างหลังก็ติดเป็นก้ามปูนะครับล็อกกับส่วนหัวอันนี้ก็คือส่วนหัว ส่วนตรงนี้จะเป็นหัวอันเล็กที่เอาไว้ใส่มือ นี่ก็ติดตาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะลองประกอบ หัวเข้ากับส่วนตรงนี้ดู นี่พอประกอบแล้วจะมีสายรัดคางด้วยนะจะรัดตรงคางกับท้ายทอยครับถ้าเรายึด3จุดแบบนี้มันจะขยับได้ง่ายๆฮะนี่เห็นไหม ก็จะเพิ่มแบบ mobility ให้ตัวชุดได้อีก หัวก็หันได้พอประมาณฮะ ตอนนี้ชุดงูมันจะต้องทำเกาะแขนเพิ่มเพราะว่าจะแก้แบบนิดหน่อยฮะวาด pattern เกาะแขนออกมาละเพิ่งวาดเมื่อกี้เลยแต่ลืมถ่ายเดี๋ยวทำเกาะแขนขนาดของนางแบบเนี่ยฮะข้อมือ6นิ้วรอบแขน8นิ้วยาว10นิ้วแล้วก็เดี๋ยวพอประกอบอันนี้เสร็จแล้วก็จะติดเกล็ดเข้าไปตรงมือขวามีหัวใช่ไหมมันจะได้เนียนแต่ว่าจากที่จะเป็นสีเทาเงินอย่างเดียวใช่ไหมเราก็จะไล่เฉดสีทองขึ้นไปด้วยลองดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง เกาะแขนเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ติดเกล็ดนะติดเป็นแม่เหล็ก เวลาใส่ก็มันเป็นไซส์ผู้หญิงนะผมใส่ไม่ได้ก็จะสวมมือเข้าไปแล้วก็เปิดตรงนี้ออกแล้วก็ล็อกอย่างนี้เดี๋ยวจะทำเกล็ดมาติดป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 ิดเสร็จแล้วเกาะแขน เห็นแวบๆนี้ก็คือนั่งติดไอ้เกล็ดนี่อยู่ประมาณ3ชั่วโมงได้เนียนไหม ทำเป็นแม่เหล็ก เวลาใส่ก็สวมเข้าไปปุ๊บแล้วก็ติดได้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาทั้งเกาะไหล่หัวแล้วก็เกาะแขนไปให้นางแบบใส่ fitting นะแล้วประกวดออกมาเป็นยังไงเดี๋ยววันจันทร์ไปดูกันอันนี้ชุดของมิสแกรนด์ขอนแก่นนะฮะ
มิสแกรนด์ขอนแก่น ชุดอีงูพิษ